อ่านออกเสียง
เอออ่านแล้ว
ช็อกโกแลตเป็นอะไรอ่ะ ฮะมีประโยชน์ตรงไหน โอเคต้องกินนะรู้ป่ะ ยาลิบิมันไม่ธรรมดานะ
เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งเป็นข่าวใหญ่เองเมื่อทางด้านคุณกานต์ วิภากรและก็คุณเสก โลโซค่ะได้มีปัญหาทะเลาะกันผ่านทางไลฟ์สดจนทำเอาชาวเน็ตค่ะตกใจแล้วก็เป็นห่วงกันอย่างมากค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างมากมายซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเหมือนทั้งสองคนค่ะน่าจะเคลียร์กันได้แล้วคิดว่าคงปรับความเข้าใจกันได้เป็นที่เรียบร้อยเพราะมีการออกมาเปิดเผยแชทที่ทางด้านคุณเสก โลโซได้ทักหาและขอโทษตนเองค่ะและก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านคุณแสนนากาค่ะพี่ชายของคุณเสก โลโซเขาก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงปมปัญหาของทางด้านคุณเสก โลโซแล้วก็คุณกานต์ วิภากรที่ทะเลาะกันค่ะและก็มีการบอกว่าเขาเนี่ยทะเลาะกับคุณกานต์ค่ะเพียงแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่มาชี้หน้าด่าคุณแม่ของเขานอกจากนี้ค่ะยังบอกว่าไม่เคยอยากได้สมบัติของน้องแม้แต่บาทเดียวค่ะทั้งนี้ค่ะทางด้านคุณแสนนากาก็ได้ออกมาเปิดแชทความเป็นห่วงค่ะของทางด้านนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะอย่างคุณสุนารี ราชสีมาซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับคุณเสก โลโซได้เข้ามาทักมาสอบถามตนเองค่ะและก็ให้กำลังใจทางด้านคุณเสก โลโซโดยข้อความที่คุณสุนารีได้ทักมาหาคุณแสนนากาค่ะถึงคุณเสกเนี่ยมีข้อความค่ะว่าแสนเสกเป็นยังไงบ้างพี่สุเป็นห่วงพี่สุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะแต่อยากให้กำลังใจพี่รักน้องมันนะขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีพร้อมทางด้านคุณแสนนากาเนี่ยได้มีการระบุแคปชั่นสุดซึ้งถึงคุณสุนารีด้วยค่ะว่าขอบพระคุณพี่สาวครับสุนารี ราชสีมาโคราชบ้านเอ๋งคอยห่วงใยและส่งกำลังใจให้น้องตลอดครับและใต้โพสต์ดังกล่าวค่ะทางด้านคุณแสนนากายังได้มีการคอมเมนต์อีกค่ะว่าส่งข่าวนะครับเสกกำลังใจยังดีอยู่ยังยิ้มได้สบายมากว่างานได้ยินแค่นี้สบายใจแล้วครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์